เมื่อจอสเป็นวัยรุ่นข้าวกล่องเพราะเจ้สมศรีให้สิบใบเทา
โอ้ลูกป้าจะรวยเป็นมหาเศรษฐีหรือจะมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากรู้เพราะสุดท้ายแล้วผมรู้ไปก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วเข้าใจไหมโอ้
ไหนบอกจะเล่นดอกจัน ดอกจันดอกจันบอบวกลบวินคุยกับคนดู
อะไรดอกจัน อะไรเล่นบวกลบวินโอ้ผมพูดเล่นเจ๊ผมพูดเล่นนะฮัลโหล ผมพูดเล่นถ้าผมเล่นจริงๆเนี่ยนะไอ้บวกลบวินเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้นอนครับผมนะเพราะดูแล้วนะแต่ละคนเนี่ยก็รอจะลบเนี่ย ผมก็คงไม่ได้เล่นครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะให้ผมแบบได้ลง stream แล้วก็ไปนั่งเล่นเกมเถอะ เข้าใจปะน้องโถ เข้าใจปะน้องรักนะ
เล่นจบเจ้ให้สิบใบเท่า
อะไรสิบใบเท่า สิบใบสิบใบเท่าอ่ะหุ้ยป่ะเจ๊ป่ะป่ะเจ๊ป่ะได้เวลาแล้วนะจริงๆผมก็อยากทำคอนเทนต์อยู่เจ๊นะจริงๆแล้วอ่ะนะป้าไม่ต้องยุ่งป้านะป้าไม่ต้องยุ่งป้านะผมจะเอาตังค์ไปเติมเกมป้าโอ้โดนปัญญาอ่อนเนี่ยพี่วันนี้ไม่ร้องน้องพี่จะร้องทำไมอ่ะน้องมันก็เป็นแค่เกมโง่ๆอ่ะน้องบวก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 
ยัง ช่วยช่วยลบติดลบ
เยี่ยม นี่ไงนี่ไงเจ๊นี่ไงสิ่งที่เจ๊ต้องการไง อืม เจ๊ครับเจ๊ถ้าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมันจะได้พลังพลังวิเศษกระโดดกระโดดสูงอ่ะเจ๊เจ๊ถือ
ช่วยครับ
โอ้ยถามจริงเถอะว่าชีวิตช่วยกับผีเสียโหล ผมไม่ได้นอนแน่เลยวันเนี้ยรอบนั้นก็เกือบได้นอนหน้า stream นะ โธ่ก็แค่แบบอยากให้น้องพูดคำว่าเม้นคำว่าแบบรักพี่แซกอะมันยากตรงไหนบวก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 
เอ
เยี่ยม
ลบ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 
มันยังไม่ได้ชนะเลยอันแรกก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยฮัลโหล เรียกว่าแบบลบอย่างเงี้ยผมก็จะเอาตังค์ไปเติมเกมให้หมดเลยใครที่ลบไม่แต่นิดเดียวอย่างเงี้ยผมก็จะเอาตังค์ไปเติมเกมบวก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 อ้ายสวยงามผมก็พี่ชายสวยงามพี่เดี๋ยวพี่จะได้ทำบุญด้วยนะพี่นะพี่อย่าลืมพี่อย่าลืมแปะสลิปไว้นะพี่นะพี่ลืมแปะสลิปไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปคุยกันเดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวเรารู้กันอยู่แล้วแหละนะพี่นะเดี๋ยวรู้กันอยู่แล้วนะพี่อยากได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโหลสวยงามพี่ก็บวกผมแล้วพี่จะลบผมทำไมล่ะพี่เอ้ย พี่ไม่ทำบุญเหรอพี่ทำบุญบวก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 จะเลือน
ครับ ลบ
ยังจะมาตามลบอีกนะฮัลโหล
Two thousand years later.
ใครหิวข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินข้าวเนี่ยข้าวขาหมูเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวลูกข้าวกล่องอะน้อง โอ้อร่อยกว่าคนดู เออ เออ เออ
A few moments later.
โอ้เจ๊ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเจ๊ถือว่าผมได้รู้ไงรอบหน้าเจ๊มาพูดอะไรผมก็ไม่รู้ไม่ไม่เชื่อละ แค่นั้นเองถ้าเจ๊ไม่ให้ผมอ่ะ นะ เจริญพร ดู เต็มแขนเลยฮัลโหล หกหมดลืม ลืมว่ามีกับข้าว เออ เรียบร้อยนะสำหรับวินสุดท้ายเราไป let's go โหยนะคนดูดูครับผม ดูนะครับผมจากห้าโมงนะจากห้าโมงตอนนี้ เนี่ย สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งเล่นไปทั้งหมดสี่ชั่วโมงครึ่ง what the fuck นะพอแล้วครับผมนะพอแล้วจบแล้วเจ๊ตังผมเลยเจ๊ เจ๊ ตังผมอ่ะอ๋อไม่บีดไม่บีดโอ้โห มาแล้วโอ้โหตังเติมเกมหวานเจี๊ยบซึ่งวันนี้ก็ได้นั่งคุยกันแล้วก็ได้นั่งนี้กันแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปตั้งใจเล่นเกมละชีวิตอ่ะ เฮ้ย
อะอะอะเอาไป เติมดอกจัน ดอกจัน ดอกจันไมซ์ไมซ์
ขอบคุณนะครับเจโฮ แน่นอนอยู่แล้วเจสุดสวยของผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดีแล้วก็ประเสริฐศรี และก็ทำให้ใจผมเนี่ยฟลูมากเลยนะครับผมนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเจสุดสวยนะครับผมผมว่าตังนี้ผมจะไปเติมเกมอย่างมีความสุขแน่นอนนะครับผมนะ โอ้ยนึกว่าจะได้แค่ห้าพัน What the fuck โอ้ย